จะปวดรวดร้าวเพียงใด คราวนี้คงไม่มีวัน วาสนากันที สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะพี่น้อง เที่ยวให้สนุกสนุกนะคะ มีความสุขในวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยค่ะ ฮ้อนขึ้นมากก็ฮ้อนโลด ฟังเพลงคลายฮ้อนจักเพลงแล้วเนาะค่ะเนาะ อย่าหวังว่าฉันยังฝันอะไร แม้จะเกิดมีแผลสนากันที กมล สาบอุทิศบาปเวรจงดล ให้แก่คนเป็นมารหัว แม้จะปวดรวดร้าวเพียงใด คราวนี้คงไม่มีวัน แต่ในใจ คงสูญไปจากอุรา สิ้นกันแล้วเราสิ้นกินใจเสียกร่อนเต็มที เกือบจะสายเกือบสิ้นดี เกือบไม่มีแค่ในใจ คงสูญไปจากอุรา สิ้นกันแล้วเราสิ้นยาพิษ บนน้ำพึ่งเพียงหยด ช่างรุนแรงมือ <laughs> อย่าหวังว่าฉันจะคุกเข่าให้ บางกรรมเก่าสิ้นสูญกันไป อย่าความมัวเมาสิ้นคำบัญชา สิ้นความรักสิ้นเมตตา สิ้นว่าชีพอยู่เป็นคน สาบแล้วความรักไม่ขอปองใจ ลา อย่าหวังว่าฉันยังฝันอะไร แม้จะเกิดมีแผลกินใจเสียกร่อนเต็มที เกือบจะสายเกือบสิ้นดี เกือบไม่มี นั่งเขี่ยวแต่หมาก นั่งเขี่ยวแต่หมากบ่มา อย่าหวังว่าฉันยังฝันอะไร แม้จะเกิดมีแผลแม้จะปวดรวดร้าวเพียงใด คราวนี้คงไม่มีวัน อย่าหวังว่าฉันยังฝันอะไร แม้จะเกิดมีแผลอยู่เป็นคน สาบแล้วความรักไม่ขอปองใจ ล้างกรรมเก่าสิ้นสูญกันไป ล้างกรรมเก่าสิ้นสูญกันไป อย่าลุกน้ำมันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยค่ะ ฮ้อนขึ้นมากก็ฮ้อนโลด ฟังเพลงค่ายฮ้อนจักเพลงนะเนาะค่ะเนาะ ล้างกรรมเก่าสิ้นสูญกันไป อย่าหวนมาใกล้อีกคน อุทิศเคราะห์กรรมจากความทรงจำห่างไกล ไม่มีน้ำตา ไม่มีคำลา ไม่ขอมีงานมีการหลายกะ ลำแน่ร้องเพลงแน่สำหรับพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ที่เบิ่งให้นะคะ อันรับชมรับฟังให้แน่เด้อค่ะ ยายก็บ่มีหยัง ที่ลงให้หมู่เบิ่ง วันๆก็อยู่แต่บ้าน <laughs> อย่าหวังว่าฉันจะคุกเข่าให้ <laughs> อย่าหวังว่าฉันจะคุกเข่าให้ พอตื้นตัน ไม่มีแม้สิ่งผูกพัน ไม่มีวันหวนกลับไปหา อันรับชมรับฟังให้แน่เด้อค่ะ ยายก็บ่มีหยัง ที่ลงให้หมู่เบิ่ง วันๆก็อยู่แต่บ้าน สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะพี่น้อง เที่ยวให้สนุกสนุกนะคะ มีความสุขอยู่เป็นคน สาบแล้วความรักไม่ขอปองใจ และความมัวเมาสิ้นคำบัญชา สิ้นความรัก สิ้นเมตตา สิ้นว่าลุกน้ำมันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยค่ะ ฮ้อนขึ้นมากก็ฮ้อนโลด ฟังเพลงค่ายฮ้อนจักเพลงนะเนาะค่ะเนาะ พอตื้นตัน ไม่มีแม้สิ่งผูกพัน ไม่มีวันหวนกลับไปหาพอตื้นตัน ไม่มีแม้สิ่งผูกพัน ไม่มีวันหวนกลับไปหา อย่าหวังว่าฉันยังฝันอะไร แม้จะเกิดมีแผลความมัวเมาสิ้นคำบัญชา สิ้นความรักสิ้นเมตตา สิ้นว่าไม่มีน้ำตาไม่มีคำลาไม่ขอมีงานมีการหลายกะ ล่ำแน่ร้องเพลงแน่สำหรับพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่เบิ่งให้นะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะพี่น้อง เที่ยวให้สนุกสนุกนะคะ มีความสุขไม่มีน้ำตาไม่มีคำลาไม่ขอกมล สาบอุทิศบาปเวรจงดล ให้แก่คนเป็นมารหัวกินใจเสียกร่อนเต็มที เกือบจะสายเกือบสิ้นดี เกือบไม่มี ยาพิษ บนน้ำพึ่งเพียงหยด ช่างรุนแรงมืออันรับชมรับฟังให้แน่เด้อค่ะ ยายก็บ่มีหยัง ที่ลงให้หมู่เบิ่ง วันๆก็อยู่แต่บ้าน เงินโกรธ รถราดบนดวงชีวิต กว่าจะรู้ ทางกรรมเก่าสิ้นสูญกันไป อย่าใจ ฟังเพลงคลายร้อนจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ วาสนา กันที วาสนากันที วาสนากันที อย่าหวังว่าฉันยังฝันอะไร แม้จะเกิดมีแผลโกรธ รถราดบนดวงชีวิต กว่าจะรู้ ที่กมล สาบอุทิศบาปเวรจงดล ให้แก่คนเป็นมารหัวอันรับชมรับฟังให้แน่เด้อค่ะ ยายก็บ่มีหยัง ที่ลงให้หมู่เบิ่ง วันๆก็อยู่แต่บ้าน ไม่มีน้ำตาไม่มีคำลาไม่ขอในใจ คงสูญไปจากอุรา สิ้นกันแล้วเราสิ้นมีกมล สาปอุทิศบาปเวรจงดล ให้แก่คนเป็นมารหัว ความมัวเมาสิ้นคำบัญชา สิ้นความรัก สิ้นเมตตา สิ้นว่ากินใจเสียกร่อนเต็มที เกือบจะสาย เกือบสิ้นดี เกือบไม่มีช้างกรรมเก่าสิ้นสูญกันไป อย่าอันรับชมรับฟังให้แน่เด้อค่ะ ยายก็บ่มีหยังสิลงให้หมู่เบิ่ง วันๆ ก็อยู่แต่บ้าน อันรับชมรับฟังให้แน่เด้อค่ะ ยายก็บ่มีหยัง